สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมอจีนพามุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับทุกท่านสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา อาทิตย์ที่ผ่านมานี้จริงๆแล้วก็โควิดในบ้านเราค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยก็ว่าได้เนาะทำลายสถิติเก่าไปเรียบร้อยนะครับเมื่อปีที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะดูข่าวเงียบๆไปก็ตามแต่ยังไงมันก็ยังอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังด้วยอันนี้ด้วยความเป็นห่วงจากใจนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมกลับมาจากตอนที่ Operation แล้วก็หลายคนนะครับครึ่งทีมนะครับติดแต่ผมก็ยังรอดมาได้ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่ง สอง ผ่าน เอ ที เค สองรอบผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ยังคงรอดได้ถึงทุกวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะรอดไปด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะ มาก็พูดถึง Operation จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องสถานที่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังขาดการคุยถึงสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นไฮไลท์และเราก็ยังขาดไม่ได้เลยแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่ไปกัมพูชาเนี่ยตอนครั้งแรกที่ไปเนี่ยผมเองจำอะไรไม่ได้มากว่าเรากินอะไรไปบ้างหรืออะไรยังไง แล้วก็โอเค เนื่องจากผมเป็นคนที่ค่อนข้างกินง่าย แล้วก็ก็จำได้แค่ว่ามันไม่มีแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรกับตัวเองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นรอบแรกจริงๆผมจำอะไรไม่ได้มาก แต่ว่ารอบนี้เนี่ยแน่นอนจำได้เยอะครับว่าเราได้ไปกินอะไรมาบ้าง เรามีไฮไลท์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็จะมาทำเหมือนกับรีวิวเนาะเป็นไกด์ทัวร์เล็กๆต้องบอกประมาณนั้น ซึ่งโอเคครับที่ไปเนี่ยเราอาจจะไปหลายร้าน แต่ว่าอันนี้ผมจะเอาเท่าที่ตัวเองจำได้เนาะเพราะว่าหลายร้านเราจะไปแบบร้านพื้นที่ร้าน local แต่ว่ามันไม่มีชื่อให้ตามไปก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับอ่ะข้อแรกเลย เมื่อไปถึงปุ๊บทุกคนพาไปก่อนร้านแรกที่ได้กินหลังจากลงเครื่องก็คือร้านครัวจำปา ทุกคนเรียกชื่ออย่างนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคือภาษากัมพูชากับภาษาไทยเป็นภาษาเดียวกันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าภาษาไทยเราก็มีคำยืมในกัมพูชามากมายเช่นกันเนาะอ่ะเอาว่าชื่อร้านชื่อว่าครัวจำปาเราก็เรียกอย่างนี้ทุกคนเข้าใจครัวจำปาเนี่ยเป็นร้านอาหารเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ลักษณะเด่นก็ต้องเป็นเฝอแน่นอนอร่อยไหมเราบอกเลยว่าก็สไตล์เวียดนามแท้รสชาติแบบอร่อยนวลนะครับนัวแล้วที่ไปกินเนี่ยไฮไลท์ของเขาเป็นเฝอเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่กินเนื้ออาจจะลำบากนิดนึงแต่เขามีเฝอไก่ให้เลือกนะครับเขามีเฝอไก่ให้เลือกแต่ไฮไลท์ที่สุดเขาคือเฝอเนื้อซึ่งเนื้อเนี่ยมีสองรายการให้เลือกด้วยกันระหว่างเนื้อธรรมดากับเนื้อวากิวนะครับอันนี้จริงๆต้องบอกว่า ผมไปกินมาหลายที่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าในกัมพูชาเนี่ยช่วงเนี้ยหรือว่ามันเป็นเทรนด์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหลายๆร้านที่เราเข้าเราจะเจอเนื้อวากิวอยู่ประจำเยอะมากมากๆนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่ๆเขาก็สั่งกันก็คือเฝอเนื้อวากิวมากินจำได้เลยคือที่เสิร์ฟมาเป็นชามหินนะครับขนาดเนี่ยตอนแรกเราก็นึกว่าจะแบบเหมือนเฝอบ้านเราใช่ไหมเราแค่เอ้ยมันก็ไม่ได้ไซส์เท่าไหร่ใช่ไหมเหมือนก๋วยเตี๋ยวโอ้ยชิลกินได้ปรากฏยกมาถึงปุ๊บหน้าเหมือนชามบะหมี่ครับบะหมี่ญี่ปุ่นคือใหญ่มากแล้วก็แบบเออเดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่คือมีแค่เส้นและซุปเพราะฉะนั้นเนื้อแยกมาต่างหากผักแยกมาอีกต่างหากรวมๆแล้วโหแบบกองพะเนินเทินเทิกมากครับก็กินอันนี้อิ่มแน่นอนคือแล้วผมเป็นคนกินน้อยนะช่วงเวลานั้นตอนนี้โดน spoil ไปนิดหน่อยนะฮะก็ตอนนั้นยังลดอาหารอยู่เรากินไปทีมก็ก็อิ่มอะมากๆแบบจุกข้ามมื้อไปได้เลยคุ้มร้านแรกนี่มีไฮไลท์แค่นี้เพราะอย่างอื่นไม่ได้กินสั่งมาแต่จิกไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้กินผ่านร้านแรกไปนะครับครัวจำปากับอาหารเวียดนามเราก็ไม่ได้กินอะไรมากแล้วก็วาร์ปไปเลยที่สีหนุวิลนะครับเพราะวันที่สองเราก็รีบเดินทางไปที่นู่นวันแรกที่เราถึงเราก็จะหาของกินที่ค่อนข้างเชื่อมั่นได้ว่าเราจะไม่เป็นอะไรนะครับก็เลยจะหาของที่เป็นร้านเชนที่รู้จักเพราะอย่างน้อยรสชาติก็คุ้นปากเนาะไม่มีอะไรแบบผิดรสชาติสักเท่าไหร่และก็ confirm ว่าเราจะอยู่ได้ในวันถัดไปนะครับก็เลยเลือกกันไปกินที่ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ที่นี่เนี่ยก็โอเคก็หน้าตาเหมือนไทยอันนี้ผมบอกเลยเพราะว่าผมเป็นแฟน เค เอฟ ซี เนาะอยู่ที่ไทยแล้วก็ผมก็ชอบนั่งทำงานที่ เค เอฟ ซี แถวบ้านซึ่งโอเคคนอื่นอาจจะชอบนั่ง Starbucks แต่ไม่ไม่รู้ผมชอบนั่ง เค เอฟ ซี รู้สึกว่าแบบมันโปร่งมันมีคนเดินไปเดินมาผมชอบบรรยากาศแบบ lively อะครับมีคนเดินไปเดินมากินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยเสียงก็สาขาผมจริงๆผมจะไปเวลาที่คนไม่ค่อยเยอะมากก็ถือว่าโอเคอยู่ก็จะบอกว่าเออ เค เอฟ ซี ที่กัมพูชาตอนนี้ตกแต่งก็เหมือน เค เอฟ ซี ไทยที่เพิ่ง renovate กันไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่นะหน้าตาเหมือนกันเมนูที่ของกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วเขามีเมนูเด็ดที่เป็นเมนูลับเฉพาะของเขาเหมือนกับของเราของเราอยากจะมีไก่แซบใช่ไหมครับไก่แซบเป็นมาตรฐานเลยคือเฉพาะประเทศไทยสำหรับที่นู่นก็มีหน้าตาเหมือนไก่แซบผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าชื่ออะไรเพราะบอกว่าเอาอันนี้สั่งกับพนักงานพนักงานพูดไทยได้ด้วยนะก็แบบเอาอันนี้ชุดหนึ่งนะครับหน้าตาเหมือนไก่แซบพอได้รับมาปุ๊บก็รู้สึกว่าโอเคหน้าตาเหมือนคล้ายแต่พอกัดเข้าไปปุ๊บรสชาติมันต่างรสชาติมันเหมือนผงต้มยำของมาม่าเราอะครับก็คือไก่แซบเราจริงๆมันก็มันก็โทนที่เป็นต้มยำใช่ไหมครับคือมันก็มันก็แซบมันก็แต่ว่ารสชาติเรามันจะจัดแบบหนักแหลมไปเลยแต่ที่นี่เนี่ยกลับว่ารสชาติไม่แหลมขนาดนั้นแล้วผมก็ว่าเอ้ยมันก็เป็นรสชาติที่โอเคนะผมว่าหลายๆคนก็กินได้นะถ้าแบบคนบ้านเราที่แบบไม่ชอบกินรสชาติจัดๆของวิงแซบเนี้ยอยากจะแบบเฮ้ยได้ความรู้สึกของวิงแซบแต่ไม่ต้องไปสัมผัสถึงวิงแซบได้ไหมผมว่าอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เค เอฟ ซี เขาเนี่ยมีเมนูอีกอันนึงที่น่าเหลือเชื่อมากบ้านเรามีเมนูข้าวใช่ไหมครับข้าวยำไก่แซบข้าวยำไก่ซีดข้าวไก่เขียวหวานที่ กัมพูชามีข้าวเหมือนกันเด็ดกว่าเรามากนั่นก็คือข้าวมันไก่ทอดครับแบบฮู เค เอฟ ซี มีข้าวมันไก่ทอดก็คือผมว่านึกภาพแม็กบ้านเราอย่างเพราะแม็กบ้านเรามีข้าวมันไก่ทอดใช่ไหมแต่ว่ามันก็คือไก่ เค เอฟ ซี มันคือไก่ที่ไม่เน้นกรอบมากก็คือจะนุ่มกว่าผมว่าจริงๆโดยรวมแล้วข้าวมันกับไก่ทอดของที่กัมพูชาไปด้วยกันได้แต่สาขาที่ผมไปกินเนี่ยเสียอย่างเดียวคือแกงจืดที่ที่เป็นซุปอะครับคือจืดแบบจืดเลยจืดมาก <laughs> จืดแบบน่ากลัวมาก <laughs> นั่นแหละครับอ่ะอันนี้เป็นอันที่สองละต่อนะครับร้านต่อไปแน่นอนถ้าเราจะขาดการรีวิวอะไรไม่ได้ไปนอกจากอาหารเช้าโรงแรมอาหารเช้าโรงแรมที่ว่าผมไปอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ที่พักเนี่ยก็คือพยายามเลือกให้เป็นแบบว่า local ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้พี่เขาบอกงั้นเพราะว่าด้วยประหยัดงบนั่นแหละราคาจะได้ไม่แพงอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลือก local ที่อยู่ตรงนั้นเขาก็มีอาหารเช้าให้อาหารเช้าที่ผมประทับใจในลายอาหารเนี่ยคือผมกินประจำแน่นอนคือไข่เจียวขอขอบคุณมากที่กัมพูชากินไข่เจียวเหมือนบ้านเรานะฮะแถมทำมาเป็นอาหารเช้าเนี่ยนะที่ตรงนั้นเนี่ยไม่มีไข่ดาวเนี่ยครับมีไข่เจียวแล้วก็เหมือนอารมณ์หมูหวานผมกินแค่นี้แหละไข่เจียวหมูหวานอร่อยแต่ว่าที่โรงแรมก็ในไลน์เขาจะมีข้าวผัดมีแบบโจ๊กข้าวต้มกุ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีแล้วก็ที่สำคัญของเขามีขนมจีนซึ่งผมเห็นเนี่ยอยากกินมากคือขนมจีนเขาอย่างที่บอกใครถ้าใครติดตามในช่วงก่อนหน้าครับที่มีเขาบอกว่ากัมพูชาจะขึ้นทะเบียนขนมจีนในสู่ของกัมพูชาครับขึ้นเป็นมรดกโลกก็ใช่เพราะว่าของเขาไม่เหมือนเราเนาะอันนี้บ้านเราไม่มีใครเขาโวยกันเรื่องนี้อยู่ละขนมจีนบ้านเขาไม่เหมือนกับบ้านเราสูตรไม่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันอย่างไรนั้นผมไม่สามารถรีวิวได้ครับเพราะผมไม่กล้ากินครับด้วยเหตุอะไรเพราะว่าผมกินที่ไทยเนี่ยขนมจีนกินทุกรอบท้องเสียทุกรอบก็เลยไม่กล้าว่าจะเอายังไงดีเพราะแบบกลัวเดี๋ยวเสียเสียการเสียงานเนาะแต่เห็นหน้าตาของเขาเนี่ยเอาจริงๆก็น่ากินเหมือนกันแล้วก็อารมณ์ผมว่าไม่น่าจะเข้มเท่าบ้านเราคือโอเคกินไปอาจจะไม่ได้ท้องเสีย <laughs> คืออยู่ที่ไทยเนี่ยไอ้ขนมจีนน้ำยาอะไรก็ตามแต่เปลี่ยนมาทุกน้ำยากินปุ๊บตอนเย็นไปแล้วเข้าห้องน้ำเรียบร้อยทุกครั้งแต่คิดว่าอันนี้ไม่ไม่น่าแต่ถ้าถามว่าหน้าตาคล้ายกันไหมในการผมว่าขององค์ประกอบมันคล้ายกันอยู่แล้วแหละจะบอกว่าวัฒนธรรมเรามันก็เชื่อมเชื่อมกันอยู่เนาะก็อันนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใกล้ๆโรงแรมเราก็จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่แบบว่าเขาบอกว่าเปิดตลอดแต่ก็ไม่แน่ใจไม่เคยเห็นตอนเช้าเหมือนเขาไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แต่ก็ร้านนี้จะดีตอนที่แบบนั่งช่วงเย็นยันช่วงดึกจะเป็นแบบร้านเฮ้ยมีดนตรีเล่นตอนเย็นแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบดนตรีตื๊ดตอนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับมีดีเจเปิดสุดยอดมากชื่อร้านอังกอร์บีชอันนี้จำชื่อขึ้นใจเลยร้านอังกอร์บีชก็ ดีครับร้านนี้บอกเลยว่าอาหารดีในหลายๆอย่างซึ่งมันจะเป็นเมนูที่เราได้กินหลังจากกินข้าวเย็นหนักไปแล้วแหละตรงนี้เราจะกลับมากินแบบว่าเฮ้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นร้านที่นั่งตื่นแล้วใช่ไหมเราก็จะสั่งพี่ๆก็สั่งเบียร์สั่งอะไรกันเราก็มีขนมอะไรนิดๆหน่อยๆตามสไตล์ก็สั่งเฟรนช์ฟรายอร่อยมากใช้ได้เลยใช้ได้เลยเออแต่เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายที่กัมพูชาสไตล์การทอดไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราจะเน้นกรอบแบบกรอบกร่วมอะครับแต่ว่าของที่นู่นเนี่ยคือตอนแรกคิดว่าจะเป็นสไตล์ร้านแต่ว่าพอเจอ เค เอฟ ซี ด้วยเจอที่นี่ด้วยเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างจะฟันธงได้ว่าที่กัมพูชากินเฟรนช์ฟรายจะทอดเป็นออกแนวแข็งกว่าบ้านเราเพราะผมจำไม่ผิดผมก็เคยเจอที่ไหนสักที่หนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเอ้ยอารมณ์แบบข้างนอกแข็งแบบนี้ครับก็ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะมันก็อร่อยแหละมันก็มันก็คือเฟรนช์ฟรายแหละแต่ว่าร้านนี้ถ้าถามว่าของเด็ดของร้านนี้คืออะไรสิ่งที่ผมสั่งในวันนั้นต้องบอกว่าสั่งในวันนั้นเพราะว่าเมื่อวันอื่นมันก็สั่งไม่เหมือนกันนะเนาะแต่วันนั้นสั่งอาหารเนี่ยวันอื่นๆเนี่ยเราสั่งเป็นของกินเล่นอ้าวสั่งอาหารมาเนี่ยก็คือสเต็กเขาเรียกเขาเขียนว่าเป็นแบบว่าเนื้อของกัมพูชาก็เรียกง่ายๆแหละสเต็กเนื้อกัมพูชานะครับรสชาติอร่อยต้องชื่นชมร้านนั้นด้วยว่าทำมาได้ดีมากก็คือมันมีความเหนียวต้องบอกว่าเหนียวในในเลเวลก็น่าจะพอๆกับโคขุนบ้านเราผมว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ใกล้ๆกันอันนี้ผมก็ไม่ expert ในในด้านเนื้ออีกแล้วนะฮะนั่นแหละครับไม่ได้นุ่มเหมือนโซนยุโรปเนาะแต่ว่าก็เหมือนเหมือนสไตล์ไทยแต่แต่ที่เราต้องพูดสเต็กมีน้ำจิ้มอย่างหนึ่งที่เหมือนกับจิ้มแจ่วก็ไม่ใช่คือผมกับน้องกินกินกันไปมันก็เป็นน้ำจิ้มที่เรารีวิวให้ความเห็นตรงกันว่ารสชาติเหมือนมาม่าอีกแล้วมาม่าต้มยำนะครับจะนิยามไว้ว่าแจ่วแล้วกัน <laughs> ว่าแจ่วกัมพูชาแล้วกันคือรสชาติจะออกโทนเปรี้ยวเออเปรี้ยวนำไม่แล้วก็เค็มตามน้อยนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนแจ่วบ้านเราที่เค็มนำใช่ไหมเออแล้วก็เอาไปกินกันเนี่ยสเต็กเนื้อนี่แหละก็ถามว่ารสชาติโอเคนะแต่ผมชอบมากกว่าถ้าเอาเฟรนช์ฟรายไปจิ้มชอบมากคือรู้สึกว่ามันนัวกว่าที่จะแบบจิ้มซอสมะเขือเทศนั่นแหละผ่านไปร้านที่สี่แล้วใช่ไหมโอ้ยพูดรวดเร็วมากรีวิวทีละร้านร้านละของก็สักอย่างสองอย่างอ่ะต่อไปเราก็กลับมาหลังจากปฏิบัติงานเสร็จเราก็จะกลับมาที่พนมเปญเพราะว่าเตรียมกลับและเตรียมกลับมีสองร้านที่ไปกินแล้วก็ค่อนข้างประทับใจนะครับร้านแรกก็คือคาเฟ่บราวน์นี่อันนี้มาแปลกมาแปลกนี่เป็นร้านคาเฟ่คาเฟ่บราวน์เนี่ยอยู่แถวแถวที่พักกันแหละครับตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นแบบเอ้ยร้านเปิดธรรมดาแต่รู้สึกว่าตอนหลังเหมือนเราเดินไปเจออีกสาขาหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่มีสาขาอยู่พอสมควรนะครับมีน่าจะมีหลายสาขาก็จะเป็นกาแฟในแบบว่ากาแฟสดแล้วก็มีแบบมีบาริสต้ามีอะไรแบบอย่างดีอย่างดีร้านดีมากบรรยากาศดีมากไปนั่งเนี่ยเดี๋ยวผมสั่งโกโก้ขออภัยนะผมไปกินกาแฟ <laughs> สั่งโกโก้โกโก้เขาก็อร่อยก็อร่อยก็สไตล์ของของคนที่ทำมันนะครับร้านกาแฟแบบบาริสต้ามันก็จะมีความนวลกว่ามีความเข้มข้นกว่าแบบปกติไม่อยากพูดเลยที่นู่นมี Amazon ด้วย Amazon ก็ก็แบบ Amazon ไทยนะ <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ <laughs> คงชื่อคงเส้นคงวามากคาเฟ่บราวน์เนี่ยผมสั่งเค้กเค้กของคาเฟ่บราวน์เนี่ยก็จะบอกเลยว่าค่อนข้างเน้นหนักแต่ว่า rich มากก็ถือว่าจริงๆดูจากตัวลูกค้าแล้วมีทั้งชาวต่างชาติมีทั้งชาวกัมพูชาเองมาใช้ก็ถือว่าน่าจะเป็นร้านกาแฟที่ค่อนข้างมีชื่ออยู่พอสมควรนะครับค่าเสียหายร้านนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะแต่ก็คุ้มค่ากับราคาที่กินเนาะโดยรวมแล้วถูกกว่า Starbucks แน่นอนแล้วก็รสชาติบรรยากาศบวกอะไรเข้าไปด้วยผมว่าดีมากๆเลยจริงๆแล้วพูดแล้วเนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยจะบอกไม่พูดไม่ได้เลยที่นู่นมีร้านอาหารที่เป็นแบรนด์ไทยไปเปิดเยอะมากมากๆจริงๆแต่ไม่ได้เข้าสักร้านนะครับเพราะว่าชวนพี่ๆแล้วพี่ๆไม่เคยอนุมัติเลยวันก่อนนู้นก็แบบเห็นเฮ้ยเนี่ยบาร์บีคิวพลาซ่าไหมครับพี่ บาร์บีคอนยืนอยู่หน้าร้านเลยแบบบาร์บีคิวพลาซ่าไหมครับพี่ก็ไม่มีการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะฮะก็โอเคตามเข้าไปครับตามเข้าไปอ่ะสุดท้ายสุดท้ายก่อนกลับร้านสุดท้ายครัวมาม่าอันนี้ก็ชื่อมาม่าก็แม่ได้แหละร้านอาหารไทยครัวมาม่าพิกัดจำไม่ได้แต่ว่าผมว่าเปิดก็น่าจะเจอเปิดใน Google Map น่าจะเจอร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารไทยที่พี่ก็บอกว่ามาหลายรอบก็จะมากินกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน operation ครั้งที่แล้วผมคงไม่ได้มาที่พนมเปญผมก็เลยไม่เคยไม่ได้กินนะฮะก็ครัวมาม่าเนี่ยหน้าตาดีร้านดีแล้วก็ร้านตกแต่งสไตล์ไทยบวกจีนหน่อยๆเนาะก็แบบเหมือนเหมือนจีนยุคโบราณนะครับแล้วก็แล้วก็ไทยจริงๆตัวร้านเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นร้านแบบโรงเบียร์เยอรมันเก่าแล้วก็เอามา renovate ให้เป็นแนวนี้ส่วนเมนูของร้านนี้ถ้าบอกที่ผมชอบมากที่สุดก็คือคอหมูย่างนี่คือเมนูอาหารไทยเขาทำได้ดีเกือบทุกอันเลยแต่ผมชอบสั่งคอหมูย่างมากินแบบสุดมากรสชาติดีมากคุยกับน้องอยู่ว่าแบบอร่อยกว่าที่อยู่ไทยนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่ารสชาติมันไม่เค็มจัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆพูดถึงที่ไทยเราเรากินรสจัดกันเยอะนะครับแล้วก็มันก็ทำให้แบบเออบางทีรสชาติมันก็มันก็เพี้ยนเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าเพี้ยนไปหรอกก็ต้องเรียกว่ามันก็เป็น character ของที่เนี่ยแหละอืมแต่ว่าแบบพอที่นู่นทำรสชาติมันอ่อนกว่าผมว่าบางอย่างมันทำให้ texture ของอาหารรสชาติของอาหารจริงๆมันชัดขึ้นแล้วผมก็มันก็เลยแบบว่าสัมผัสได้ถึงอะไรหลายๆอย่างมากกว่าก็เลยชอบมากกว่าอย่างนั้นแหละรีวิวมานี้ผมก็ไม่คิดว่าเหมือนกันว่ารีวิวนิดๆหน่อยๆแล้วโอ้โหจะได้พูดซะยาวมาขนาดนี้ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยไม่มีเรื่องคุยเลยอะไรเนี่ยแต่ก็เตรียมเรื่องเนี่ยแหละครับอาหารกัมพูชาที่กินนะกัมพูชาต้องเรียกอาหารที่กินนะกัมพูชามารีวิวคร่าวๆก็จะบอกทุกท่านว่าถ้าเกิดได้ไปนะครับเนี่ยนะครับอย่าไปกลัวรสชาติอาหารค่อนข้างดีมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเกิดไม่กลัวแบบว่ากลัวว่าจะเป็นนู้นเป็นนี้ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทยร้านอาหารแบรนด์ไทยก็เยอะเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวครับอย่าได้กลัวรสชาติที่กินในกัมพูชาเนี่ยเท่าที่สังเกตแล้วรสชาติส่วนใหญ่ออกแนวหวานนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชอบกินหวานอาจจะอาจจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่แต่ส่วนที่เหลือผมว่าน่าจะโอเคแต่ถ้าคนชอบไม่ชอบรสจัดด้วยคนไม่ชอบรสจัดน่าจะชอบมากส่วนคนชอบรสจัดนั้นก็คงต้องทำใจนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน พูดซะเยอะเลย โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมากๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้โควิดยังคงอยู่รอบตัวเรา ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ ไปจนถึงจนจบซีซั่นเนี่ยแหละ อ่ะ สู้ๆไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ